มิวค่ะ วันนี้นะคะ ฟูจิฟาร์มเมล่อนอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ถึงวันเก็บเกี่ยวนะคะ อายุก็ประมาณ 75 วันด้วยสายพันธุ์ JP Orange นะคะ ซึ่งเนื้อข้างในจะเป็นสีส้ม ที่ฟาร์มของเรานะคะ ได้เป็นฟาร์ม ออร์แกนิก 100%นะคะ ซึ่งเราปราณีตในการทำสำหรับท่านลูกค้าทุกๆท่านเลย นะคะ สังเกตดูนะคะ ถึงวันเก็บเกี่ยวใบเรายังมีความกรอบนะคะ เดี๋ยวตัดให้ดูก็ได้นะคะ ซึ่งกำลังบอกว่าใบเขายังมีความสมบูรณ์อยู่นะคะ 75 วัน นะคะ ดูนะคะ ดูลูกนะคะ ซึ่งมันจะบอกว่าความแก่ของเขามีแล้วนะคะ ดูจากเส้นลายนะคะ แล้วก็ดูจากนะคะ ดูวงพระจันทร์เขานะคะ ซึ่งมีความแก่พอดี ที่เราได้ตัดให้ลูกค้าชิมอยู่ที่ 15 บิก 15 ถึง 16 บิกนะคะ เราคาดว่า ถ้าเกิดว่าส่งถึงมือลูกค้าแล้ว ท่านลูกค้าจะได้ชิมความหอมหวานกรอบอร่อยของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ 17 บิก คาดว่าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นท่านลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ชิมเมล่อนออร์แกนิกของเราอะนะ เราก็จะรู้สึกว่า มีความภูมิใจอย่างมากเลยค่ะ ที่เราได้ทำของดีๆ ให้ท่านลูกค้าได้ชิมกันนะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิก 100%นะคะ จากการที่เราปลูกนะคะปรุงดินเราก็ปรุงเองนะคะ แล้วก็ที่ฉีดพ่นนะคะ สังเกตดูนะคะ ที่ขาวๆที่อยู่เนี่ยค่ะ เป็นเมทาไลเซียมนะคะ เป็นชีวพันธุ์ นะคะ เป็นเชื้อชีวพันธุ์ที่เราใช้คุมนะคะโรคต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มออร์แกนิก 100%แท้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเรา ยินดีรับใช้ท่านลูกค้าทุกท่านนะคะ นะคะ ให้ได้ชิมเมล่อนของเรานะคะ อย่างอร่อยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ หอมหวานชื่นกรอบแน่นอนค่ะ มิวขอฝากด้วยนะคะ ที่ฟูจิฟาร์มอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราจะทำสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะ ที่ฟูจิฟาร์มของเรานะคะ เรียนเชิญนะคะอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะฟูจิฟาร์มเมล่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย